บ้านผีสิบปีที่รอคอย บรรยากาศหน้าบ้านไม้สักทองหลังเก่าทรุดโทรม มีเถาวัลย์ปกคลุม นัทยืนตัวแข็งทื่อ เหงื่อแตกพลั่ก มองดูบ้านที่ตนได้รับมรดก โดยมีป้าพร นายหน้าขายที่ดินยืนอยู่ข้างๆ ป้าพร นัทเป็นอะไรลูก หน้าซีดเชียว บ้านหลังนี้แม่เราเขาหวงมากนะ ปิดตายไว้สิบปี ไม่ยอมให้ใครเช่าเลย สภาพยังดีอยู่เลยนะ นัท เสียงสั่น สายตาจับจ้องไปที่หน้าต่างชั้นสอง ป้าครับ ผมนึกออกแล้ว ผมนึกออกแล้วว่าทำไมแม่ถึงรีบย้ายออกกลางดึกเมื่อสิบปีก่อน ทำไมแม่ถึงสั่งห้ามไม่ให้ผมพูดถึงบ้านหลังนี้อีก นัท ภาพในหัวผมมันไหลกลับมาเหมือนเขื่อนแตกเลยป้า ตอนนั้นผมอายุเจ็ดขวบ ผมมีพี่เลี้ยงคนหนึ่ง ชื่อพี่ส้ม พี่ส้มใจดีมาก เล่นซ่อนแอบกับผมทุกวัน แต่แปลกตรงที่ พ่อกับแม่ไม่เคยเห็นพี่ส้มเลย นัท วันนั้น วันสุดท้ายที่เราอยู่ที่นี่ ผมเล่นซ่อนแอบกับพี่ส้ม ผมไปแอบในตู้เสื้อผ้าไม้สักในห้องนอนใหญ่ชั้นสอง ผมแง้มประตูตู้ออกมานิดหนึ่งเพื่อดูว่าพี่ส้มหาผมเจอหรือยัง ผมเห็นพี่ส้มเดินเข้ามาในห้อง แต่พี่ส้มไม่ได้เดินด้วยเท้า พี่ส้มเดินด้วยมือ ตัวห้อยหัวลงมาจากเพดาน ผมเผ้ายาวรุงรังลากพื้น คอหมุนกลับด้าน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลิ้นยาวเฟื้อยตวัดไปมาเหมือนงู มันเลื้อยไปตามเพดาน พร้อมส่งเสียงหัวเราะคิกคัก คิก คิก อยู่ไหนนะ น้องนัทอยู่ไหนนะ ถ้าหาเจอจะหักคอมาทำลูกบอล ผมกลัวจนฉี่ราด ผมกรีดร้องลั่นบ้าน จนพ่อพังประตูเข้ามาอุ้มผมหนี คืนนั้นเราทิ้งทุกอย่างแล้วขับรถหนีไปเลย ผมช็อกจนลืมเรื่องนี้ไปหมด จนกระทั่งมายืนอยู่ตรงนี้ ทันใดนั้น มีเสียงวัตถุบางอย่างตกกระทบพื้นไม้ในบ้าน ตุบ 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 เสียงเหมือนลูกบอลยางกลิ้งลงมาจากบันได มาหยุดอยู่ที่ประตูหน้าบ้านตรงหน้านัท อุ้ย ลูกบอลใครน่ะ เก่าเชียว นัทตาเบิกโพลง ถอยหลังกรูด ป้า นั่นมันลูกบอลของผม ที่ผมลืมไว้ในตู้เสื้อผ้าเมื่อสิบปีก่อน เสียงประตูไม้หน้าบ้านค่อยๆแง้มเปิดออกเองช้าๆ แอด เผยให้เห็นความมืดมิดภายใน และที่เพดานโถงกลางบ้าน มีเงาร่างของคนผมยาว ห้อยหัวลงมา แสยะยิ้มกว้างจนปากฉีก เสียงกระซิบดังลอดออกมา นัททะ กลับมาแล้วหรอ เรายังเล่นกันไม่จบเลยนะ มาเล่นต่อสิ
ถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าฟังต่อในคอมเมนต์ และฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ